ปุ๋ยเมืองขอนแก่น ถิ่นเสียงแคนดอกคูณ เพิ่มความพอกพูนเกษตรกรให้รวยเงินล้าน ลงทุนเกษตรช่วยคิดวิธีสร้างงานออกไปช่วยเหลือชาวบ้านให้ทุกท่านได้ใช้ปุ๋ยดี รองพื้นสูตรหนึ่งเพื่อปรับสภาพดินเสีย ก่อนปลูกต้องเคลียร์ให้ดินอุดมสมบูรณ์ สู่สองเร่งใบ เร่งให้เขียวเรียวเขียวทน สู่สาม
มันงามเร็ว
จ้ามันงามเดียวอันนี้ก็ใส่
อันนี้เขาสิเฮ็ดจัก
เทื่อเดียวนี่
เฮ็ดนี่คือกำนึงจ้ะเนี่ย
จ้า
อันนี้ก็
3 อัน10
โอ้ตัวนี้สามอัน
อันนี้บางหันเขาขายแต่ไหนมันเนาะแต่เห็นบ่พยาบาล
อันนี้ก็คือโหระพาเด้อท่าน
โหระพา
โหระพาของสวนอันทางสมจิต อันนี้เพิ่นเก็บออกมาแล้วที่ส่งตลาด เฮ็ดเป็นกำออกมาเรียบร้อย กำหนึ่ง50 ตังค์โอ้ยมันผิดกระดอกกระเดียว สองกำบาทนะครับนี่คือโหระพาอันนี้คือหัวโอ้อันนี้คือผักอีตัวครับแมงลักแมงลัก
อันนี้แม่รัก ตัว ทางบ้านนั่นแหละ
นางลัก นางลักหรือแมงลัก
แมง
แมงลักแล้วก็ไทยบ้านภาษาไทยบ้านเขาเอิ้นผักอีตัว บางคนเอิ้นว่าผักขี้สอ
แป้งผลแป้งและน้ำตาล ช้างสองพลังนั้นเป็นโลโก้ ตีตราออกโชว์เพื่อให้เป็นแบรนด์ผู้นำ ทางด้านเกษตรพี่น้องช่วยกันจดจำใช้ดีโปรดจงบอกย้ำเกษตรกรรม เรื่องสดใส ด้วยความหวังดีวันนี้ร้องเพลงกล่อมแฟน ปุ๋ยเมืองหมอแคนมีดีต้องอวดเอาไว้ วิธีเกษตรอยู่คู่ชีวิตคนไทยปุ๋ยดีโปรดจงเลือกใช้ปุ๋ยของคนไทยตราช้างสองพลัง